สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ผมนาย GIMGAMER ในเกมที่มีชื่อว่า Braid นี้ก็เป็น part ที่สามกันแล้วนะครับ ก็ อีกแล้วนะ หายหน้าหายตาไปนาน มัวแต่เล่น WarZ ดวลเดือดนะครับผม แต่ก็น่าเสียใจจริงครับ อุตส่าห์ทำกิจกรรมแจก Killing Floor นะครับ ก็ ไม่มีใครมาร่วม แต่ก็ตกเป็นของ แม็กฟอร์ดเรียบร้อยไปละ ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรเหมือนกัน เพราะว่า แม็กฟอร์ดเนี่ยมี Killing Floor แล้ว ก็เขาก็คงเอาไปแจกคนอื่นนะ ก็เสียใจด้วยนะครับผม มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับ Braid part ที่สามนะครับ มามาเริ่มกันเลย ครับ แล้วก็เนื้อเรื่อง ทีมก็ได้ไปเยี่ยมบ้านพ่อแม่นะครับ ในวันหยุดที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ทีมเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจ รู้สึกไม่สบายใจนะครับ เพราะว่าหลายปีก่อนเนี่ยทีมได้อยู่ในบ้านหลังนี้ครับ อยู่บ้านพ่อแม่ แต่ก็ เหมือน เหมือนว่า พ่อแม่ไม่สนใจนะครับ ก็เลยทำให้ทีมเนี่ยรู้สึกน้อยใจนะครับ ก็เลย อ่า หนีนะครับ ทีมเลยหนีออกจาก บรรยากาศที่ไม่ดีนะครับ ไปเข้ามหาลัย แต่การที่เข้ามหาลัยเนี่ยก็ ยังทำให้ทีมรู้สึก แย่กับ อ่า อดีตในวัยเด็กนะครับ แต่ ทีมก็สามารถที่จะอดทนและฝ่าฟันมันมาได้นะครับผม แล้วก็หลังจากที่ อ่า การเยี่ยมบ้านของพ่อแม่จบลงเนี่ย ก็ทำให้ทีมเห็นว่า เขาเนี่ยเติบโตขึ้นมากแค่ไหนจากเมื่อก่อนนะครับ และการเติบโตเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ย เข้าใกล้การค้นหาเจ้าหญิงตามหาเจ้าหญิงนะครับผม ถ้าเจอเจ้าหญิงเนี่ย เจ้าหญิงจะต้องสามารถ อ่า เปลี่ยนแปลงทีมแล้วก็ทุกๆคน ได้อย่างแน่นอนนะครับผม ทุกๆสถานที่ที่ทีมได้ผ่านไปเนี่ยเต็มไปด้วยความทรงจำนะครับ แล้วก็ความรู้สึกในอดีต เลยทำให้ทีมเนี่ยหาเจ้าหญิง ยังไม่เจอสักทีนะครับ เพราะว่ามัวแต่ระลึกถึงความหลังนะครับ แล้วก็ด้วย ด้วยสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ทีมเนี่ยตามหาเจ้าหญิงเจอก็เป็นได้นะครับ แล้วก็เมื่อเจอเจ้าหญิงเนี่ยก็จะ ไม่ใช่สิ ก็อาจจะ เนี่ย เจอ เจอ เจอเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าหญิงก็จะโอบกอดเขาไว้นะครับ โอบกอดเขาไว้แล้วก็เติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป และด้วยสิ่งที่ทีมคิดเนี่ยครับ ทำให้ทีมเนี่ยมีความกล้าที่จะ จดจำในอดีตนะครับ ต่อสู้กับอดีตที่ผ่านมานะ และด้วยเหตุนี้เนี่ยทำให้ ทีมเนี่ย อ่า ออกตามหาเจ้าหญิง ด้วยความรู้สึกที่สดใสนะครับผม โห อะไรมันจะเน่าขนาดนี้นะ เล่นกันเลยดีกว่า กับด่านแรก The Pit นะครับผม อะไรวะ เอา เอาไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ ก็คือถ้าเราเดินหน้าไปเนี่ย มันก็จะเดินหน้า แต่ถ้าเราถอยหลังเนี่ย ก็มันก็เหมือนกับย้อนเวลาให้ แบบอัตโนมัติอะไรประมาณนั้นน่ะนะ อืม ครับ ด่านแรกก็ง่ายๆ นะ ต่อไปครับ Jumpman โอเค โอ้ย ไม่ยากครับ นะ มีอะไรใหม่ๆตลอดเลยเกมนี้ ชิบหายละ <gasps> ตายห่าน กูจะขึ้นไงวะ งี้เปล่า อ๋อ อย่างงี้ อย่างงี้ โอ้โห ชิวๆนะ โอ้โห ชิ้นแรกครับ กรุบๆครับ โอ้ย ต่อไป เฮ้ย ชึบ อึ๊บ เอ้ย กลับไปแล้วกู อืม อืม โอ้โห ชิวๆครับ ชิ้นที่สอง อึ๊บ อึ๊บ ชิ้นที่สาม เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้ว ไม่ครับ ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว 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 เอาใหม่ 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 อ๋อ อย่างงี้ครับ ก็หลักง่ายๆครับ ต้องทำ เอ้ย จากขวามาซ้ายนะครับ เพราะว่าถ้าทำซ้ายไปขวาเนี่ย มันก็จะไงอะ มันก็จะย้อนเวลาไปตอนที่เรายังไม่ได้จิ๊กซอว์นะครับ นี่ก็ชิวๆนะ ประตูนี้เปิดไม่ได้ เมื่อกี้ก็รู้ละ กวนตีนโคตร อ่า ชิวๆครับ ชิวๆ ด่านแรก ชิว กรุบๆ โอ้ย มา อืม สบายครับ สบายสบาย อืม ปึ๊บ น่า สามชิ้นเรียบร้อย ไม่ยาก ขึ้นบนเนี่ย นี่ โอ้โห นะ เกมนี้ก็เป็นเกมในดวงใจนะครับ เล่นไม่ยาก ฝึกสมอง ฝึกสมองประลองปัญญา อันนี้อะไรวะ เฮ้ย อ้าว อะไรวะ อ้าว อะไรมึงเนี่ย เฮ้ย อ๋อ เป็นงี้นี่เองอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชุบ อ๋อ งี้งี้ โอ้ ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ยากเท่าไหร่ ตรงนี้เอาไงวะ เริ่มละ เริ่มละ เมื่อกี้มึงบอกอยู่ๆว่าไม่ยาก เริ่มยากละ เริ่มยากละ อะปะเจะ อืม ได้ละ กุญแจ อ๋อ ขึ้นบน โอ้โห เป็นไง อือหือ ตัวนี้มันอัจฉริยะจริงเลยนะ ฮันต์ มา นะ ลายก็ นะ หลักเดิม หลักเดิม ฆ่า ตัวบนก่อนแล้วกัน เฮ้ย frame rate หรือว่า เออ frame rate ไม่ตกแล้ว มัน มันกระตุกว่ะ ทำไมมันตกวะ เฮ้ย จุ๊บปะ เรียบร้อย หนึ่ง นะ อย่า อืม เรียบร้อย อ่า โอเค ใช้ได้ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าพึ่ง อ่า อ้าว เรียบร้อย โอ้โห เนาะครับ ต้องเริ่มจากตัวไกลสุดมาใกล้สุดนะ อู้ตายห่าน อืม กูเกลียดด่านนี้จริงเบยอะไรเบยอะนะ มา มา ได้ละ เสียงติ้งติ้ง เอาละ ลงไป เอ้ย ชิป อืม ดังกวบกวบเลย <gasps> ตายซะ ตายซะ ทำไม เออ มึงจะย้อนทำซากมะเขืออะไรเล่า เดี๋ยว เรียบร้อย โอ้ย โอ้ นี่ก็ขนลุก เดี๋ยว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  อ๋อ เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ ย่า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  อืม หรือว่าต้องใช้หยุดเวลาวะ เฮ้ย หยุดอะ ย้อน เออ ย้อน ย้อนเวลา ใช้ย้อนแน่เลย มา มา เอา ชิป ย้อนเร็วไป เอา เอา เอาไม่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  หนึ่งสองสามสี่ห้าคงพอละ มา ไม่ ไม่นะ นี่โอ้ยมา เสียงกระต่ายนี่มึง วิววิว <laughs> ยังกับสแครชดิสเบต มา เถื่อนเกินไปละ เฮ้ยเจ้าปัจจะเฮ้ย นี่อะไรโอ้ใช้ประโยชน์ใช้ประโยชน์ น่าดังติงละ ออกมาจะ โอ้ โห อืม ฮึบฮึบเฮ้ยอ๋อ อร่อยเหาะ เนี่ย อ้าว อ้าว มันมีประตูอยู่ตรงนี้ทำไมไม่ขึ้นวะ ช่างมันเถอะ ได้แล้วก็พอใจละ อืม เฮ้ยเดี๋ยว มีก้อนใหญ่ เดี๋ยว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  โอ้ย ดีนะตาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง นะจิ๊กซอว์ อืมนี่เครื่องบินอยู่ขวาแน่นอนนะ นี้อะไรวะ อืมมันต้องอย่างนี้เปล่าวะ เนี่ย ไม่ใช่ละไม่ใช่มันต้องอยู่อย่างนี้อ่า อยู่อย่างนี้แล้วก็ เนี่ยใช่เลยอ่ะ อ๋องี้งี้ นึกว่าฉันวางของ โอ้ที่ไหนได้ประตูนะ นะ ขออภัยด้วยนะจ๊ะ อืมใช้ได้เลย เนี่ยต่อเครื่องบิน แล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ ฮึบฮึบ อืมนะ นี่นะอืม หนานี้ ไม่ยากเลยอะนะ เนี่ย เนี่ย เหลืออีกสองชิ้น อ่ะ ไปล่า ตูสุดท้าย โอ้ย มีอะไรยากเลยอะด่านนี้ ชิวๆเปล่า เฮ้ยชุบอาจจะเฮ้ย อืม เฮ้ย เดี๋ยว หืม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อะไรมึงเนี่ย ขึ้น ไปเอา เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อ้าว ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้เปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกุญแจ เอาไม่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  อ่ะ ลงข้างล่าง ลงนี้นะ อ่ะ ขึ้นมา นะ เอา เวรกรรม อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้มันถือกุญแจมา นี่ นี่ก่อนฆ่าตัวนี้ก่อน เดี๋ยวให้อีกตัวมา เนี่ย แล้วก็เข้ามาเอาข้างในนะ ก็ไม่ยาก ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ยากเท่าไหร่ อืม ได้ละ แต่เดี๋ยว อ๋อ งี้ <gasps> ตายห่าน ตายห่าน เอากุญแจมา โอ้ มันจะยากเกินไปละ จะยากเกินไปแล้ว จะยากเกินไปแล้ว เอา กุญแจ กุญแจ กุญแจมา อ๋อ อ๋อ ย้อนได้ โอเค ก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเปิดตรงนี้ก่อน ปึ๊บ เดี๋ยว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  จุ๊บ อ้าว อ้าว อะไรวะ อืม เอาละครับ มันคือปัญหาระดับชาติครับ ระดับชาติจริงๆอะนะ อืม อ๋อ หรือว่าต้องฆ่าตัวข้างในนั่นก่อน งี้เปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ นี่ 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 มาแล้ว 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 แล้วก็ชิป อ๋อ อย่างงี้ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อะนะ แล้วกุญแจประตูล่ะ ฮะ กุญแจกูล่ะเว้ย เฮ้ย อืม ตายอีก ตายอีก เจริญ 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 เจริญแล้ว นะ เจริญแล้ว เอา เจริญแล้ว เจริญแล้ว เจริญอีกแล้ว <laughs> พลาดบ่อยเกินละ โอ้ย อะไรวะ เบะ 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 อืม เบะ เบะ มาแล้ว เบะ มาแล้ว อ่ะ เบะ มึง อย่านะเว้ย มาครับ ไงต่อ อ๋อ ถือกุญแจเปล่า ถือกุญแจแล้วก็กระโดดขึ้นไปเลย เหยียบหัวโดดขึ้น ประมาณนั้นละมั้ง นะ ประมาณนั้นแหละ นั่นหรือเปล่า นั่นหรือเปล่า หวังว่าคงจะใช่ นะ หลายรอบละ เฮ้ย มาแล้ว ฮา เอ้ย เบะ กุญแจ กุญแจ เบะ ทำไมคุณทำกับผมงี้ครับ เร็วแล้ว เร็ว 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 ชิ้นสุดท้ายมันยากจริงเลยอะไร อืมยากจริงอ่ะ ชักจะไม่ไหวแล้วนะ ผมจะไม่ไหวแล้วนะ อะไรของมึงเนี่ย โง่ นะ เบะ กุญแจ เอา อ่ะ ไม่เอาก็ได้นะ มาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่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  เอออย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละใช่เลย มา เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมึงทำกูเงี้ย หลายรอบแล้วนะ กูจะร้องไห้แล้วนะ โอ้ อืม เอาละคราวนี้แหละใช่เลย เอ้า ทำเพื่อใครอ่ะ ทำเพื่อใคร มา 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 มาอย่างนี้แหละใช่เลยเอ้า ต้องโดดไปข้างหน้าหรือเปล่า ใช่ไหม โอ้ไม่ไหวแล้วนะ ชักจะไม่ไหวแล้วนะ มาเอาไหม มันยากแท้ครับยากแท้ยังถึง มันเป็นปริศนาที่ มันจะยากเหี้ยอะไรนักหนาวะ <laughs> ยากเกินไปแล้วอะไรแล้ว เฮ้ย โอ้ ผิดจังหวะ มาเฮ้ยอย่าไม่อือ รอครับรอ รอ เฮ้ยมา ได้แล้วได้ ได้แล้ว มันจะพยายามมา ล้านปีเต็มนะครับ ล้านปีเต็ม เย็ดเค เย็ดเคเย็ดเค โอโล เออ เอา เฮลโล อืม กูรู้ละ นะ น่ารักจัด เลี้ยงที่บ้านได้ไหมเนี่ย ตัวเนี้ย นะ เจ้าหญิง เจ้าหญิงไม่อยู่ที่นี่ จะไปไหน ไปด่านต่อไปสิครับถามได้ ยากจริงเลย อะไรเลย นะ นี่ก็ปลดล็อก เวอร์หกเรียบร้อยนะ มาต่อมันเข้าที่เข้าทางนะครับผม นี่ เรียบร้อย นะ เอาละครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ยากชิบหายเลย นะ ก็มาดูต่อไปว่า World World ห้าเนี่ย โลกห้าเนี่ย จะยากกว่าโลกสี่แค่ไหนนะครับผม สำหรับ part ที่ อ่า part ที่เท่าไหร่ part ที่สามนี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ